เอาไหม Isuzu ผ่อน สี่พัน คุ้มไม่คุ้ม เดี๋ยวจะพามาดูรถเข้าใหม่ของเราเลยทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Isuzu X Series นะคะปี สองพันสิบเอ็ด สีดำเครื่อง สองจุดห้า นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกระจังหน้าไฟโครเมียมหมดแล้วนะคะ เป็นตัวโฉม X Series สวยๆเลยนะคะ ถัดมาที่ด้านนี้นะคะ เป็นบันไดนะคะ มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยสวยๆ งามๆ ต้องจัดแล้วค่ะคันนี้เดี๋ยวมาดูที่ด้านในกันเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ คันนี้นะคะเป็นภายในโทนสีดำแดงนะคะ เราแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเกียร์กระปุกนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ สวยๆ ใหม่เอี่ยมมากๆ บรรทุกคนได้เยอะ บรรทุกของได้เยอะเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเรานะคะ เดี๋ยวให้ดูยางอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นยางบริดจสโตน ยังใช้งานได้เยอะพร้อมดอกยางแน่นๆเลยนะคะ มาดูที่ด้านหลังนะคะ เป็นฝาครอบโครเมียมหมดแล้วนะคะ ตัวอักษรอยู่ครบทุกตัวเครื่อง สองจุดห้า มาพร้อมสเกิร์ตสวยๆ คันนี้พร้อมแต่งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ สีดำเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้เติมน้ำมันดีเซลนะคะ เครื่อง สองจุดห้า คุ้มไหมล่ะคะ เดี๋ยวมาฟังโปรโมชั่นกันอีกรอบนึงเลยนะคะ คุ้มไหมคะ ผ่อน สี่พัน นาน หนึ่ง ปีนะคะ งวดผ่อนอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ถ้าใครนะคะอยากชมรถของเราสวยๆนะคะ มาชมได้ที่เต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่ติดกับสถาบันเนติบัณฑิตอยู่อยู่ตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้ หรือถ้ามาไม่ถูกนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ หรือใครที่อยากจะโทรมาปรึกษาในเรื่องของปัญหาทุกๆอย่างนะคะ น้องฝนช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ